อยากได้ตัวเพิ่มความชุ่มชื้น แต่กลัวตีกับสกินแคร์อื่นใช้ตัวไหนดี หลายคนอาจกังวลว่าใช้สกินแคร์หลายตัวแล้วจะแพ้จะอุดตัน หรือว่าแรงเกินจนหน้าลอก ง่ายๆ ไม่ต้องอะไรมากแนะนำนิสิตครีมเลยค่ะ เรียบง่ายแต่ตอบโจทย์ตัวนี้นะคะ เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่สามารถใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ได้ดีเลย ไม่ว่าจะเป็นสบู่เซรั่มเรตินอลหรือว่ากันแดด ในนี้มีไฮยาหลายขนาดมีกลีเซอรีนแล้วก็หลาย ๆ สารสกัดที่มาจากธรรมชาติ เช่นสารสกัดจากเกลือฮิมาลายันที่มีแร่ธาตุมากมาย สามารถดึงน้ำเข้าสู่ผิวทำให้ผิวอิ่มฟูขึ้นมาได้ ช่วยลดริ้วรอยแล้วก็ร่องแก้มได้ดีเลย ยังมี tranexamic acid ช่วยลดฝ้าจุดด่างดำให้จางลงด้วย และจะบอกว่าตัวนี้เขาเป็น moisture ที่ผสมฟิลเตอร์กันแดด สอง ตัวมาด้วย ทาตอนกลางวันคือเสริมฤทธิ์กับครีมกันแดดได้ดีมากๆเลย
หรือใช้กับเรตินอลลดผิวแห้งผิวลอกจากเรตินอลได้ที่สำคัญไม่มีสารอันตราย
ที่
ผ่านการตรวจสารจากกรมวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์มาแล้ว ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ เรียกว่าเป็นครีมงานวิจัยแบรนด์คนไทยที่ตอบโจทย์ปัญหาผิวคนที่เป็นฝ้าริ้วรอย และผิวขาดน้ำได้ดีเลยทีเดียวครีม
เป็น
basic ที่ต้องมีติดบ้านไว้เลยค่ะ
ราคาก็แค่หลักร้อยนะคะ ตอนนี้มีโปร เก้าร้อยเก้าสิบ ได้ถึง ห้า กระปุก แถมฟรีสบู่นิสิตอีก หนึ่ง ก้อน รีบๆ สั่งด่วนๆเลยค่ะ หรือใครสนใจก็สามารถหาซื้อได้ที่ Watsons หรือ Cj ทุกสาขาใกล้บ้าน ราคาเพียงกระปุกละ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ